สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้สุดอึ้ง แชร์ความผิดบิ๊กตู่กว่า ห้าสิบ เรื่องที่คนไทยควรรู้ โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวีระสมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชน ต่อต้านคอร์รัปชัน ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก โดยมีรายละเอียดดังนี้ แฮชแท็ก ล่อเขามา เพราะเห็นว่าตอบคำถามได้โดนใจ ประยุทธ์จันทร์โอชามีความผิดอะไรบ้าง อ่านเอาเองนะ มากมายจริงๆ ผิดที่เขียนรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจ ผิดที่หนุนทรราชออกกฎหมาย ผิดที่ล้มล้างระบอบประชาธิปไตย ผิดที่ทำลายระบบพรรคการเมืองไทย ผิดที่เหยียบหัวคนอื่นเพื่อยืนโดด ผิดที่โทษอดีตแต่ปัจจุบันไม่แก้ไข ผิดที่หลงตัวเองว่าเก่งเหนือใคร ผิดที่ใส่ร้ายคนเห็นต่างว่าเป็นฝั่งเลว ผิดที่ใช้อำนาจอย่างขาดคุณธรรม ผิดที่ฝืนนำเศรษฐกิจดิ่งลงเหว ผิดที่สรรหาแต่ที่ปรึกษาชั้นเลว ผิดที่ล้มเหลวในการปรองดอง ผิดที่เป็นผู้นำที่จุดเดือดต่ำขาดสติ ผิดที่เลือกรัฐมนตรีที่ไม่มีสมอง ผิดที่เอื้อประโยชน์แต่พวกพ้อง ผิดที่ยกย่องสวขายตัวไว้ทำพัน ผิดที่กระดุมติดเม็ดผิดตั้งแต่แรก ผิดที่แทรกแซงกระบวนการศาล ผิดที่ให้ร้ายโยกย้ายราชการ ผิดที่ปล่อยผ่านสสรุกป่าพัง ผิดที่ล้างผลาญงบประมาณป่นปี้ ผิดที่สร้างหนี้ให้ชาติสิ้นหวัง ผิดที่กอบโกยเงินภาษีจนเกลี้ยงคลัง ผิดที่ซื้อรถถังเพื่อเก็บในพิพิธภัณฑ์ ผิดที่สะสมอาวุธเพื่องาบส่วนต่าง ผิดที่ซุ่มสร้างกองทัพเพื่อรัฐประหาร ผิดที่เกณฑ์ทหารเพื่อเป็นทาสรับใช้ผู้การ ผิดที่ดึงดันซื้อเรือดำน้ำเพื่อประดับบารมี ผิดที่สร้างภาพเสมือนปกป้องสถาบัน ผิดที่กระสันตำแหน่งแบ่งหั่นอิ่มหมี ผิดที่โหยกระหายแย่งย้ายโยเก้าอี้ ผิดที่เล่นปาหี่ให้คนดูเอือมระอา ผิดที่ดูถูกความคิดประชาชน ผิดที่ไม่สนข้อเรียกร้องนักศึกษา ผิดที่หยามหมิ่นนักเรียนว่าถูกจ้างมา ผิดที่เอาแต่ด่านักข่าวไปวันๆ ผิดตั้งแต่ต้นที่ปล้นอำนาจมา ผิดที่ใช้มาตรา สี่สิบสี่ มาบริหาร ผิดที่ร่างรัฐธรรมนูญเผด็จการ ผิดที่ไม่มีบรรทัดฐานความยุติธรรม ผิดที่ใช้อำนาจแต่ขาดความรับผิดชอบ ผิดที่ใช้อารมณ์ตอบแต่ไม่ตรงคำถาม ผิดที่คุกคามราษฎร ละเมิดสิทธิมากมาย ผิดที่แถไถเก่งอวดเบ่งไม่ยอมคน ผิดที่หน้าทนหวงตำแหน่งไม่ไปไหน ผิดที่ไม่มีสัจจะพูดเอาแต่ได้ ผิดที่โยนผิดร้ายให้คนรอบตัว ผิดที่ความจำสั้นแต่ฝันอยู่ยาว ผิดที่โง่เขลาแต่ยังชูหัว ผิดที่หลงอำนาจมาแถมยังลืมตัว ผิดที่คิดเรื่องชั่วแต่มั่วว่าชอบธรรม ผิดตั้งแต่ต้นจนวินาทีนี้ ผิดที่ยังรู้ดีแต่ยังโง่ถาม ผิดที่ไม่รู้ตัวหรือกลัวกรรมตาม ผิดที่ไม่น่าบื้อถาม ผมผิดอะไร โดยหลังจากที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น แล้วย้อนไปสมัยทักษิณสมัครสมชายยิ่งลักษณ์เขาผิดอะไร พวกคุณยัดข้อหาให้เขาทั้งนั้น แล้วคุณไอ้ตูบอยู่มาเจ็ดปีประเทศ มีอะไรดีขึ้นบ้าง ถามใจตัวเองดู อย่าเข้าข้างตัวเองนักเลย ส่วนผมขอเพิ่ม ผิดที่ถวายสัตย์ไม่ครบ ยังลอยหน้าลอยตา ผิดที่เอากฎหมายมาเล่นงานฝ่ายตรงข้าม อย่างไม่ยุติธรรม เพิ่มอีกข้อนะครับ มันและพวกสั่งการบังคับการใช้กฎหมายไม่เป็นธรรม ทำลายระบบนิติรัฐ ผิดที่ไม่มีศักดิ์ศรี ผิดที่ไม่มีความรับผิดชอบในสิ่งที่ทำพลาด งานนี้มีหนาวแน่ วิกฤตนี้ชี้ชะตาบิ๊กตู่จะรอดหรือจะร่วง สรรพสิ่งในโลกล้วนต้องเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรอยู่อย่างจีรังยั่งยืน กาลเวลาและความสอดคล้องเหมาะสมจะทำหน้าที่เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นหรือเลวลงเสมอ อ้าวแบบนี้ต้องมาฟังนักการเมืองหญิงมากัน อลิซาเบธ วอร์เรน ทุกคนที่ได้ฟังต้องนำไปคิดและไตร่ตรอง โดยยึดผลประโยชน์ชาติกับประชาชนเป็นหลัก ประเทศไม่ได้อยู่ได้เพราะประชาธิปไตย ไม่ได้อยู่ได้เพราะรัฐธรรมนูญ ไม่ได้อยู่ได้ด้วยกฎหมาย แต่ประเทศจะยั่งยืนอยู่ได้ด้วยกำลังของพลเมืองดี ที่ไม่ดูดาย และไม่ยอมแพ้ต่อคนชั่ว ที่กัดกร่อนทำลายประเทศชาติ พลเมืองดีจึงต้องยืนหยัดรักษาบ้านเมืองไว้ให้มั่นคง เพื่อลูกหลานรุ่นต่อไป ส่วนหัวหน้ารัฐประหารบิ๊กตู่ผู้รู้แก่ใจและเห็นคาสองตาถึงเหตุรัฐประหารเสียของจากรุ่นพี่บิ๊กบังจึงขึ้นควบตำแหน่งนายกมีอำนาจเผด็จการเต็มร้อยด้วยมาตรา สี่สิบสี่ หัวหน้ารัฐประหารบิ๊กตู่ประกาศก้องว่ารัฐประหารครั้งนี้ต้องไม่เสียของทั้งยังให้สัญญาประชาคมอย่างชัดแจ้งว่าจะปราบปรามการโกงชาติ จะลดความเหลื่อมล้ำให้ชาติจะปฏิรูปชาติก่อนเลือกตั้งว้าวล้วนเป็นต้นเหตุปัญหาอันเลวร้ายของชาติทั้งสิ้น ห้าปีกว่า รัฐบาลรัฐประหารเผด็จการเต็มร้อยนายกบิ๊กตู่ผิดคำพูดไม่ได้แก้ต้นเหตุปัญหาสำคัญสำคัญให้ชาติเลยทำแต่ผลงานทั่วไปตามระบบราชการเท่านั้น แถมยังสืบทอดอำนาจจนได้เป็นนายกเลือกตั้งนับถึงวันนี้นานร่วมสองปีแต่ยังคงทำผิดคำพูดเหมือนเดิมเพราะยังไร้ผลงานแก้ต้นเหตุปัญหาให้ชาติ วิธีบริหารชาติแบบกวาดต้นเหตุปัญหาไปซุกใต้พรมของนายกบิ๊กตู่เสมือนปล่อยให้มะเร็งร้ายลุกลามโดยหมอตู่ให้แต่ยาแก้ปวดเท่านั้นในที่สุดมะเร็งร้ายก็แผลงฤทธิ์ในวันนี้พอรัฐบาลนายกบิ๊กตู่เต็มไปด้วยจุดเปราะ มีความล้มเหลวในหลายหลากเรื่องทำให้ต่างชาตินักการเมืองฝ่ายค้านนักวิชาการและกลุ่มแกนนำเยาวชน ได้ออกมาเคลื่อนไหวชุมนุมครั้งแล้วครั้งเล่าอยู่ในขณะนี้โดยเรียกร้องให้บิ๊กตู่ลาออกแก้รัฐธรรมนูญปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์จนวันนี้นายกบิ๊กตู่ยังไร้ปัญญาแก้ปัญหาขบวนการเยาวชนชุมนุมเคลื่อนไหวโผล่โผล่ตะโกนขับไล่ตู่ออกไปตู่ออกไปตู่ออกไป วิกฤตนี้กำลังชี้ชะตานายกบิ๊กตู่จะรอดหรือร่วง ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์ และเว็บไซต์ไทยโพสต์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ